สวัสดีครับ ผม Ouisoundman ครับ วันนี้ผมอยู่หน้างานจริงเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะอะไรมินให้ดูเรื่องระบบเสียงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาดูวิธีการออกแบบแล้วก็ผมออกแบบอะไรยังไงบ้าง ที่สำคัญ ARC sub End fire ARC sub นะครับ ที่ผมออกแบบวันนี้ผม ทำยังไงนะครับ มีวิธีการคำนวณให้ดูด้วยนะครับ นี่หน้างานจริงเลยนะครับ เดี๋ยววัดปรับจูนจริง ๆ เลย predicting ออกแบบมาแล้วจริง ๆ นะครับ
Oui Sound Designer.
ก่อนที่จะดูส่วนอื่นในการออกแบบนะครับ ผมจะให้ดู configuration ที่ mixer ก่อนว่างาน professional เขาทำ configuration เบื้องต้นในฝั่งขาออกยังไงนะครับ ผมจะให้ดูว่า ในการ config ที่ output นะครับ ก็คือในส่วนของ matrix ทุก channel เลยนะครับ ทุก channel เลยจะโยนไปที่ แอล อาร์ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โยน แอล อาร์ ดูนะครับ ส่ง แอล อาร์ นี่นะครับ main มาที่ Matrix นะครับ Matrix ก็จะมานี่อ่านี่ Matrix ในส่วนของ Matrix ก็จะแยกอ่า เป็น top top หรือ sub sub นี่ผม sub sub top top แล้วก็ มี record อันนี้ front fill front fill นะครับ front fill คือลำโพงตัวโน้นตรงกลางเล็กๆนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่าไม่ใช่ว่าไป แอล อาร์ อย่างเดียวนะครับ แยก sub กับ top ออกจากกันก็คือ sub line array เอ่อ line array กับ sub แยกออกจากกันนะครับ ที่มิกเซอร์ก็คือ เป็น สี่ ห้า เอากับ front fill หรือระบบที่มีเยอะกว่านี้ก็ต้องแยกอีกเยอะๆ เพื่ออะไรเพื่อการ control ที่อิสระนะครับ ผมจะพูดถึงการออกแบบและจัดวางก่อนนะครับ อ่า ในหน้างานที่กว้างและต้องการเฉลี่ยความดังนะครับ ให้เราออกแบบเป็น ถ้าอยากได้ความถี่ที่ราบเรียบต้องเป็น spiral curve เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเกือบๆที่จะเป็น spiral curve เห็นไหมครับ ก็จะครอบคลุม เฉลี่ยทั่วๆ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะอีเวนต์ หรืองานดนตรีก็ได้นะครับ ลักษณะเป็น spiral curve นี่ อันนี้สำคัญวันนี้ ในส่วนผม ที่ config วันนี้ก็คือ End fire ARC sub config ยังไงทำไมต้อง config นะครับ ผมจะให้ดู ในลักษณะที่หน้างานกว้างไปด้านข้างหรือด้านในเห็นไหมครับ เราต้องการบิดมุม spray angle ของลำโพงให้ทั่ว โดยหน้างานนั้นอาจจะวางเป็น sub array ไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือการทำ end fire arc sub ทำไมต้องทำ end fire arc sub end fire ก็คือมีรัศมีความเป็น supercardioid ใช่ไหมครับ ยิ่งจำนวน layer เพิ่มขึ้นความเป็นซูเปอร์ก็ยิ่งสูง แต่ถ้าเราทำสอง layer ในหน้างานแบบนี้ระยะวางมันน้อยเห็นไหมครับ ถ้าเราทำแค่สอง layer สาม layer หรือ อาจจะมีหน้างานที่เพียงพอวางเป็นเอ่อให้เป็น supercardioid เลย รัศมีก็จะแคบเพราะว่าเป็น supercardioid วิธีการก็คือเราทำเป็น end fire เพื่อต้องการ ความเป็น supercardioid นะครับ แต่เราต้องการบิดมุมกระจายเสียงด้วย เพื่อให้ครอบคลุมเห็นไหมครับ ด้านกว้างมาด้วย เพราะฉะนั้น ก็เลยออกแบบมาเป็น end fire sub เพราะฉะนั้นในการออกแบบ end fire sub นะครับ ความระยะที่เลือกก็คือหนึ่งส่วนสี่ lambda เดี๋ยวผมวัดให้ดู วัดหน้าจนถึงหน้าเห็นไหมครับร้อยเจ็ดสิบสี่ประมาณนี้นะครับเนี่ยอ่าเนี่ยร้อยเจ็ดสิบสี่เห็นไหมครับ ก็ประมาณ ความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ที่หนึ่งส่วนสี่ cycle หรือหนึ่งส่วนสี่ lambda ทีนี้ในการเลือกเอ่อ ความถี่ที่เป็น end fire จะเลือกที่จุดตัด cross หรือต่ำกว่าหรือก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกต่ำกว่าเพราะแบ่งหน้าที่การทำงาน แบ่งหน้าที่ส่วนห้าสิบเฮิรตซ์ลงมาให้ end fire ทำงาน เป็น supercardioid แล้วส่วนที่เกินห้าสิบเฮิรตซ์ขึ้นไปจนถึงระยะประมาณเกือบร้อยเฮิรตซ์ก็ให้ sub array ทำงานก็คือมีการเปลี่ยน directivity เป็นลักษณะ beamwidth มารวมกันตรงกลาง ของ sub array สามใบนี้ แล้วก็บิดมุม Open Angle นะครับ ในการออกแบบเราต้องรู้ว่า Open Angle เราเท่าไหร่คำนวณจากวงกลมนะครับ เสร็จแล้วก็หน่วง delay สามใบหน้านี้เท่ากัน ในระยะหนึ่งส่วนสี่ cycle เข้าหาใบนี้ครับใบนี้ไม่ต้องหน่วงนะครับเพราะนั้น output ที่ controller ก็จะแยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด แบบมิดอ่า power amp top ตู้ลำโพงก็จะใช้เป็น audio center นะครับนี่ สองหนึ่งแปดนะครับ สูตรคำนวณ end fire arc sub นะครับ ก็คือ end fire หนึ่งส่วนสี่ cycle ทีนี้ต้องแยกความถี่ให้ sub array กับ end fire ทำงาน อย่าให้ทำงานร่วมกัน ไม่งั้นมันจะบิด spray angle ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นความถี่ที่ต่ำกว่า ห้าสิบเฮิรตซ์ผมให้ end fire ทำงาน ความถี่ที่สูง ห้าสิบเฮิรตซ์จนถึงจุดตัด cross แปดสิบเอ็ด ประมาณ แปดสิบเฮิรตซ์หรือเกือบ ร้อยเฮิรตซ์ ผมให้ sub array ทำงานเปลี่ยน directivity เปลี่ยน beamwidth แล้วบิดมุม spray angle นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการออกแบบอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นสไลด์คร่าวๆวิธีการคำนวณให้นะครับ ก็เป็นไปตามนี้ นะครับ เห็นไหมครับคำนวณ Open Angle ว่าเท่าไหร่ระยะ End fire เห็นไหมครับ แล้วก็คำนวณออกมานะครับ รัศมีเรื่องรัศมีวงกลมหน่อย triangle หน่อย ครับ แล้วก็หน่วง delay เข้าไปก็กลายเป็น end fire sub แล้ว ส่วน spray angle เราก็บิด ให้เข้ากับหน้างานเรานะครับ ผมจะให้ดูในส่วนของ Loudspeaker Management นะครับ อันนี้เป็น top นะครับ top ไอ้นะเป็นระบบสามทางเป็น mid กับ high นะครับ อันนี้ mid คู่บนก็คือ สองใบบนนู้นนะครับสองใบบนนู้นนะครับ ผมแยกออกเพราะว่าจะทำ Low-Mid Beam control นะครับ ให้ดู อันนี้ก็เป็นอ่า end fire นะครับ ดูข้างหลังนะครับ เห็นครับ อันนี้ end fire นะครับ แล้วก็ mid กับ high แล้วก็สองใบบนนะครับ แล้วก็แยกมาเป็น สี่ out นะครับ ให้ดูที่ controller นะครับ อันนี้เชื่อมคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี preset เบื้องต้นที่ผมทำไปแล้วแหละ เดี๋ยวยังไม่ได้ปรับจูนให้นิ่งนะครับสำหรับงานนี้อ่าให้ดูที่ส่วนที่ด้านนี้นะครับ มาอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวน้องๆกำลังแก้มุม spray angle ผมให้แก้ spray angle ใหม่เพราะว่า ต้องทำเป็น spiral ไปจนถึงนู่นนะครับไกลๆระยะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรนะครับ แก้ spray angle อยู่นะครับ นี่ออฟก็มาเหมือนเดิมนะครับนี่สวัสดีครับออฟ
ครับผม
สาวออฟ technician ส่วนตัวผมนะครับ มาเหมือนเดิม นี่ End fire arc ครอบคลุมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Spray angle ให้เปลี่ยน directivity เป็น array แล้วก็บิดมุม ด้วยวิธีการวางขั้นบันไดหรือโค้ง เพื่อที่ทำ beam steering ก็ทำ end fire ครับ เห็นไหมครับในการออกแบบดีไซน์มุมบนสุด จบหรือเลยจุดที่เราต้องการก็คือประมาณ landmark พญานาคนะตรงนั้นนะครับ มุมบนสุดตู้เห็นไหมครับ จบหรือเลย นิดหน่อยแล้วก็ทำ spiral หรือ J อันนี้งาน ต้องการเฉลี่ยความดังผมทำ spiral ครับ เห็นไหมครับ น้องๆก็จะเอากำลังเอาตู้ขึ้นเห็นไหมครับ End fire arc คุมพื้นที่นะครับ ที่จริงต้องมี sub แขวนด้วย แต่ระบบนี้ไม่มีนะครับ ก็อัตราส่วนต่อ sub ความดัง top ต่อ sub อาจจะ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ วิธีการคำนวณระยะ end fire นะครับ อ่า end fire arc sub นะครับ สมมติว่ามุม Open Angle ไปนี่กับไปนี่ผมต้องการ ห้าสิบ อ่าก็บอกว่าถ้าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง วัดมาอีก อ่าจนถึงเส้นรอบวงก็คือรัศมีเท่ากันจากนี่ถึงนี่ มุมนี้ก็คือครึ่งหนึ่งตามรูปแบบของวงกลมใช่ไหมครับเพราะนั้นวัดนี่ถึงนี่คำนวณจาก ตรีโกณมิติหรือ triangle ได้เลยเห็นไหมครับ ผมคำนวณให้ดูเช่ สามเมตรกว่าเห็นไหมครับผมก็วัด ว่าต้องการ spray angle เท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเกาะมุมนอกสุดเข้ามานี่ ได้เท่าไหร่ตามคำนวณเรื่อง triangle นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ได้ spray angle ที่ต้องการแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ในส่วนของตรงกลางนี่ก็จะมี front field เก็บแถวนี้นะครับ ก็คำนวณตามค่า forward aspect ratio นะครับ วางเป็น point destination นะครับสำหรับใครที่เรียนเคยเรียนกับผมนะครับ ก็วาง หรือ uncouple หรือ point destination คำนวณตาม forward aspect ratio นะครับ ครับนี่ก็เป็น front field วิธีการวางไม้วัดนะครับ นี่หน้างานจริง คุณจะใช้ไม่เกินหนึ่ง lambda ของความยาวคลื่นก็ได้ ของจุดที่ตัด cross ก็ได้ หรือประมาณใบแรกก็ได้ เห็นไหมครับ เป็น near field อ่าเป็น near field จากนั้นก็ทำการ double ใบว่าเช็คว่าลำโพงเป็น inverse เป็นไปตาม inverse square law หรือไม่ จากนั้นก็แบ่งโซนใกล้ กลางไกลเพื่อทำ amplitude steering หรือ phase steering นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว off double ไปนะครับ นี่ แล้วก็ค่อยแบ่งใกล้ กลางไกล ไกลก็คือบนสุด จบประมาณไหนนั่นคือ far field นะครับ หรือโซนหรือในโซนโซนนั้นนะครับ ออกก็ที่จุด reference เข้าที่ mix ออกที่ mix ก็ที่จุด reference ก็คือประมาณ เกือบเกือบลบสิบแปด ดี บี เอฟ เอส ก็ประมาณศูนย์ ดี บี ยู ในหน่วย ยี่สิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็ reference ตรงกันทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวผมวัด low ใบหลังสุดก่อนนะครับ ผมวัดสามระยะและ Average ทำ อี คิว นะครับ ทีนี้ก็วัดใกล้ กลางไกลเพื่อจะทำ Low Mid Beam Control นะครับ ใกล้กลางไกลเทียบกันนะครับ ทั้งระบบเลยนะครับ อ่าเฉพาะเฉพาะ top นะครับ เฉพาะ top อ่าไม่รวม sub นะครับ กลางข้างเดียวนะครับ เมื่อกี้วัด far กลางใกล้เพื่อจะทำ Low Mid Beam Control นะครับ อ่า off เดี๋ยวหน่วง controller หน่อย เอาที่อยู่สองใบบนน่ะ หน่วงไป หนึ่งจุดหกหก เสียงกลาง อ่าดูตรงนี้นะครับ อ่า อ่านี่สองใบบนที่เขียนว่า low เดิม อ่านะ หน่วงไป หนึ่งจุดหกหก ก่อน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้หน่วงจุดไอ้หนึ่งสองจุดสองสองเอาสักเก้าสิบองศาก่อน นะครับ ไอเดอร์ ไปแล้วทั้งคู่ หนึ่งจุดหก low เดิมนะใช่ไหม อ่า นี่คือ หน่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ far field นะครับ แล้วก็คือสองใบบนผมแยกออกเป็นคนละเอานะครับอ่าทำแบบง่ายๆนะครับ อ่า ผมย้ายไม้มา ตรงกลางซ้ายขวา พี เอ และรับกลางของกลางของกลางนะครับ เพื่อทำ delay top กับ sub นะครับ อ่า ผมอนุมานว่าข้างนี้ก็ดังเหมือนกันที่จริงเราต้องวัดข้างนี้อีกสามระยะเหมือนกันนะครับ ก็ระบบถ้าระบบที่ดีแล้วก็เราก็อนุมานได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราวัดตรงกลางนี้หน่วง top กับ sub เดี๋ยวก็เป็นหน่วง front fill นะครับ ทีนี้ เราหน่วง front fill นะครับ ตั้งไมค์วัดนะครับ กลางของกลางระหว่างเอ่อ cover angle ของ front fill นี่ก็ได้ หรือกลางนู่นก็ได้ หรือกลางของกลางระหว่าง พี เอ กับ cover angle ของ front fill ก็ได้นะครับ เพื่อนำหน่วง พี เอ ให้เข้ากับ front fill นะครับ โอเค ครับ เดี๋ยว off ก็จะย้ายไมค์วัด full system ทั้งระบบนะครับ ใกล้ก่อน off off เอ่อใกล้ กลางไกลเช็ค frequency response นะครับ แต่ ย่าน low จะมีปัญหาระยะไกลเพราะเราไม่มี sub แขวนนะครับ ใกล้กลางไกลทั้งระบบเลยครับ front fill ด้วยนะครับ เช็คดูนะครับ บ่ดังบ่ พอแล้ว ยัง นี่นะครับ เสร็จแล้วเราใช้วิธีการ ear training นะครับ เดินฟังซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ต้องเป็นเสียงที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ เปิดเพลงก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเดินฟังซ้ายขวาหน้าหลังเป็นเสียงที่ใกล้เคียงที่สุด ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับการ alignment ระบบนะครับ เมื่อกี้เดินฟังซ้ายขวาหน้าหลังค่อนข้างที่จะโอเคมากๆแล้วครับ low frequency ค่อนข้างที่จะทั่ว แต่ระยะไกลมีอาการอ่าอ่าความเหลื่อมล้ำหน่อยนิดนึง เพราะว่าเราไม่มี sub แขวนนะครับ เรามีความเหลื่อมล้ำระหว่าง top กับ sub อยู่นิดนึง แต่ก็รับได้นะครับอ่าการทำ arc sub เมื่อกี้ทั่วเลยนะครับ ซ้ายขวาโอ้ wave interference เกิดอยู่แต่เกิดน้อยมากนะครับ ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับ ในการ configuration sub แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการทำงานของผม ทั้งหมดเลยนะครับ อธิบายออกแบบ alignment ให้ดูทั้งระบบใหญ่ ๆ ในงานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ouisoundman ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ